ไอพี่ยมโต๊ะนู่นน่ะสั่งไปตั้งนานแล้วอะจนตอนนี้ยังไม่ได้เลยสักอย่างเลยหิวก็จะกินวัวได้ทั้งตัวแล้วเนี่ย
อ่ะงั้นดีมากมึงยกทั้งโต๊ะของมึงทั้งฝูงไปเลยไปเดินมาหาวัวกินข้างนอกเลยป่ะ
ลูกชายตายินแห่งบางกอกไม้แดง อาจได้BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำจำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน
ใน EP นี้เราก็หลุดออกจากวังวนการแก้แค้นเอาคืนระหว่างพี่ยมกับพี่เป็นต่อแล้วนะครับปรบมือสิครับรออะไร ก็จะเปลี่ยนเรื่องราวได้เล่นเอาแฟนคลับอย่างเรานี่ลุ้นแล้วลุ้นอีกเลยนะครับว่าเมื่อไหร่จะออกไปจากเรื่องนี้สักที แล้วแถมพี่ยมกับพี่เป็นต่อตอนนี้อยู่กันคนละฉากด้วยนะครับงานนี้ต้องคุยทั้งสองฝั่งเลยนะพอดูแล้วเรื่องราวทั้งฝั่งผู้ชายผู้หญิงเนี่ย ไม่ได้ถูกจับแยกกันแล้วนะครับตอนนี้เอามารวมกันแล้วเหนือสิ่งอื่นใดครับน้องนุ่นของเรามีบทแล้วด้วยนะดีใจสิครับรออะไร <laughs> แฟนคลับอย่างเราก็รอให้สี่สาว BKL ได้มีบทบ้างนานมากแล้วนะครับนี่ถ้าไม่นับพี่ป้อมใน EP ที่แล้วนะ อ่ะก่อนไปคุยกันต่อรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
มึงจดได้ไงนะฮะหูมึงเนี่ยทำไมไม่ฟังหูมึงเอาไว้กั้นหัวอย่างเดียวหรือไง
โอ๊ยเรื่องแค่นี้เองไม่ต้องกลัวหรอกนะ
เอาทะเลาะกันแย่งกระดูกอีกแล้วล่ะสองตัว
ไม่ใช่หมา
กูไม่ใช่หมา
ไปที่ความวุ่นวายของฉากแรกกันก่อนครับเปิดมาก็ทะเลาะกันเลยนะ <laughs> ดังตัวอย่างที่เพื่อนๆได้ดูไปนะครับพี่ยมกับเจมินเนี่ยมาเสิร์ฟอาหาร แล้วก็วุ่นวายนะครับเพราะทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ทำส่วนนี้มาก่อนนะคือเสิร์ฟไม่เป็นนั่นแหละรับออเดอร์ไม่เป็นนะฮะ จริงๆหน้าที่2หน้าที่นี้มันเป็นหน้าที่ของพี่จวบกับพี่ดินนะแต่ตอนนี้พี่จวบลาไปบวชครับคือบวชเสร็จแล้วถึงจะกลับมานะแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปตลอดกาลของซิทคอมเรื่องนี้ก็คือพี่ดินนี่แหละครับ พี่ดินถึงจะเป็นแค่ตัวประกอบไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่แต่อย่าลืมนะครับว่าแกอยู่กับซิทคอมเรื่องนี้มาตั้งแต่ EP แรกๆเลยนะนั่นหมายความว่าแกคือคนเก่าแก่ของซิทคอมเรื่องนี้นะครับแต่ไม่น่าเชื่อนะการที่จะให้แกจบไปจากซิทคอมเรื่องนี้ กลับไม่มีเรื่องราวของแกให้แกได้มีบทหรือการจากลาอะไรสักนิดหน่อยเลยนะครับสิ่งที่เราแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อรู้สึกว่าการจากไปของพี่ดินเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับใช่ล่ะแกอาจจะไม่มีบทบาทเท่ากับพี่อแต่ตอนที่พี่อจากไปเนี่ยมีเรื่องราวของเธอก่อนจากไปด้วยนะครับแกล้งท้องกับพี่วอกอะไรก็ว่ากันไปแต่พี่ดินเนี่ยไม่มีเรื่องราวอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ คืออยู่ดีๆพี่ยมก็มาพูดบอกว่าพาจวบไปบวชไอ้ดินลาออกไปดูแลแม่ เอาจริงๆนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับพี่ดินอยู่พอสมควรนะครับ หาทางลงให้แกสวยกว่านี้ไม่ได้เหรอ บ่นจังเลยเนาะช่วงนี้บ่นซิทคอมเรื่องนี้จังเลยฮะ <laughs> แต่ก็ดูนะถึงจะบ่นก็เถอะ เจมินกับพี่ยมก็วุ่นวายเลยแหละครับเพราะมันหนักแล้วก็มันก็เหนื่อยมากมันวุ่นวายด้วยแกทำไม่เป็นกันนั่นแหละสุดท้ายก็เลยทะเลาะกันสมน้ำหน้ายามปกติเนี่ยไม่รู้จักมาใส่ใจร้านนะครับเอาแต่ไล่จีบผู้ชายโกงเอาเงินจากเพื่อนไปวันๆนะฮะส่วนพี่ยมเนี่ยเข้าร้านทุกวัน แต่ก็มากินเหล้าครับจีบสาวไม่สนใจเรื่องพวกนี้ฮะสุดท้ายพอมาทำเองก็ <laughs> วุ่นวายครับเมื่อพี่ว่าเข้ามาก็ถามว่ามันวุ่นวายขนาดนี้ทำไมไม่จ้างเด็กเสิร์ฟ เป็นไอเดียที่ดีแค่นี้ก็คิดไม่ได้นะ <laughs> แต่อย่าลืมนะครับว่าการจ้างเด็กเสิร์ฟเนี่ยผัวเมียคู่ชั่วทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นดั่งผีเน่ากับโลงผุเวลาเลือกเด็กเสิร์ฟไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรครับ คิดถึงเรื่องเพศที่ตัวเองต้องการก็พอครับ <laughs> เจมินชัวร์ครับเอาเด็กเสิร์ฟที่เป็นผู้ชายส่วนพี่ยมก็ต้องหาเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละครับพอเอามาก็มาชนกันฮะจะจ้างใครสักคนหนึ่งดีอ่ะเถียงกันไปเถียงกันมาเพราะจริงๆมันจ้างสองคนไม่ได้นะครับสุดท้ายก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมาตัดสินไม่ได้ครับถึงงั้นให้สาวๆ BKL เนี่ยมาช่วยตัดสินด้วยนะฮะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ติดสินบนสาวๆ BKL ครับสุดท้ายก็เลยตัดสินไม่ได้ว่าจะเอาใครเป็นเด็กเสิร์ฟกันแน่เดือดร้อนถึงใครรู้ไหมฮะ <laughs> เดือดร้อนถึงพระจวบครับแกอุตส่าห์ทิ้งทั้งโลกไปบวชแล้วก็ยังไม่วายที่พวก เวรตะไลพวกนี้ <laughs> จะเอาเรื่องราวที่ไม่เกี่ยวกับพระไปให้พระวุ่นวายใจนะครับอันนี้น่าจะเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่คนนี่แหละครับทำให้พระต้องแปดเปื้อนหรือมัวหมองนะสุดท้ายพระก็แทบ <laughs> อย่างว่านี่แหละครับว่าไปมันเป็นตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับจับพระจับวัดมาอยู่ในเมืองสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แล้วเนาะอ่ะนี่ผมพูดอะไรไปเนี่ย <laughs> เจมินกับพี่ยมพาเด็กๆทั้งสองคนมาหาพระจวบครับเพื่อให้พระจวบเนี่ยตัดสินว่าจะเอาใครเป็นเด็กเสิร์ฟชั่วคราวนั่นแหละครับโดนพระจวบเทศไปสิครับงานเนี้ยไอ้คนที่สำนึกนะไม่ใช่ไอ้สองชั่วผัวเมียนี้นะฮะแต่เป็นเด็กทั้งสองคนที่รู้สึกว่าไม่น่าทำอย่างนี้นะสุดท้ายทั้งคู่ก็เลยไม่ยอมทำงานที่บางบาครับเพราะรู้สึกไม่ดีรู้สึกผิดฮะแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีคนช่วยเจมินกับพี่ยมเสิร์ฟอาหารที่บางบาเลยนะ แต่ก็รอนะครับว่าพระจวบจะสึกตอนไหนแล้วก็จบฉากแรกอย่างนี้แหละครับ
ไม่มีอะไรแอบแฝงเลย
ไม่มีจริงๆ นี่ไง
อืม
อีกฉากหนึ่งเป็นเรื่องราวของน้องสาลี่ที่เธอมาพบกับน้องพอใจแล้วก็พี่เป็นต่อครับเพื่อนๆน่าจะจำน้องสาลี่ได้ใช่ไหมครับเธอเป็นเพื่อนของพี่วอกที่ถูกพี่วอกจ้างมาให้หักอกพี่ยมคืนที่พี่ยมแกล้งให้พี่วอกเสียสาวที่ตนเองชอบไปครับจริงๆแล้วเรื่องราวพวกนี้มันจบไปนานแล้วนะครับแต่น้องสาลี่เธอกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือเธอชอบพี่เป็นต่อนั่นแหละครับเธอกลับมาใหม่ในชื่อว่าเป็กกี้ครับ ซึ่งที่สุดแล้วเราเลยได้รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นสาลี่น้อยนาหรือชื่ออะไรก็ตามเป็นชื่อปลอมของเธอทั้งหมดครับชื่อจริงๆแล้วเธอชื่อว่าเป็กกี้ครับผมซึ่งมันจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เดี๋ยววันหน้าเธออาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออย่างอื่นก็ได้นะฉะนั้นปักหมุดแค่คำว่าเป็กกี้ไว้ก่อนเผื่อวันหน้าเธอเปลี่ยนชื่อนะครับ การมาของเธอสร้างวีรกรรมได้ครับเธอได้ช่วยน้องพอใจให้พ้นจากการที่ถูกโจรวิ่งราวกระเป๋าครับจนน้องพอใจประทับใจอยากให้น้องสาลี่เนี่ยมาเป็นพี่สะใภ้เลยครับเพราะเธอรู้สึกว่าน้องสาลี่เป็นคนดีเอามากๆโดยเฉพาะจริตจักก้านการปฏิบัติตัวของน้องสาลี่เนี่ยน้องเป็กกี้เนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะครับยิ่งทำให้น้องพอใจประทับใจเป็นอย่างมากครับแต่พี่เป็นต่อแกรู้ครับและรู้หมดทุกอย่างฮะแกเหมือนผมที่เดาไปในตัวอย่างเป็นต่อนะ <laughs> คือไอคนที่มาชากระเป๋าของน้องพอใจเนี่ยคือคนที่น้องเป็กกี้จ้างมานั่นแหละครับสรุปแล้วเธอวางแผนเพื่อจะให้น้องพอใจประทับใจเพื่อจะเข้าทางน้องพอใจพิชิตใจพี่ชายของน้องพอใจนั่นแหละครับเรื่องราวการกระชากกระเป๋าเนี่ยมันมีบ่อยเหลือเกินนะครับในซิทคอมเรื่องนี้พี่เป็นต่อก็เคยใช้นะครับน้องพอใจ โอ้หลายคนเลยแหละครับเคยใช้สุดท้ายก็ไม่ work ฮะ <laughs> แล้วน้องพอใจก็เลยได้รู้ความจริงครับตอนนี้ไม่ชอบน้องสาลี่ไม่ใช่น้องเป็กกี้แล้วนะครับน้องพอใจจึงไม่อนุญาตให้น้องเป็กกี้มาเป็นพี่สะใภ้แล้วครับแต่สามารถเป็นเพื่อนกันได้ครับ ก็มาเป็นเพื่อนของน้องสาวพี่เป็นต่อได้ครับ น้องสาลี่น้องเป็กกี้เนี่ยก็เลยหอมแก้มพี่ชายไปทีนึง <laughs> ไม่รู้เรื่องราวน้องเป็กกี้จะจบหรือยังนะครับแต่เธอมาทุกครั้งก็สนุกทุกครั้งนะครับผมและครั้งถัดไปเนี่ยคุณนุ้ยสุจิราเธอมาด้วยนะครับผมงานนี้สนุกแน่เดี๋ยวไปติดตามกันในแกะตัวอย่างกันต่อนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
เรียกไอ้ตีสี่ตาคุณรู้ว่าผมคือใครปีศาจแจ็คเซ็กจัดให้ว่าฟองฟอดคือผมเองว่าผมเป็นสายหื่นเพราะทุกๆคืนผมไม่เด็กข่าวมวยสวยตัวเล็กโอ้คนนี้แม่ของลูกตามถึงสุกี้น้ำผมนี่ก็โคตรจะกลัวนักศึกษาวิชาชั่วสิทธิ์รัก